ดูอะไรคะ
ดูการ์ตูนค่ะ อยู่ในรถสวัสดีค่ะ
อันนี้เลิกเรียนใช่ไหมไม่มารับช้าคุณครูปล่อยนานยังลูก
มาเลย โอ้ย
นั่งดีๆนะ
โอ้ยแบบอยากขับรถเร็วค่ะ เมื่อกี้มาไม่มันเสียงดังเนาะ
เสียงดังยังไงอะ
มันจะได้เสียงดังไง
เคี้ยวเสียงดังกว่าVCD เนาะ
ดูต่อ
พี่ต่อไงปิดเครื่องแล้วลงแล้ว ปิดเครื่องเก็บ
นี่แหละ
เขาเห็น ปะ มีการบ้านหรือเปล่าเนี่ย
มี
มีกี่ข้อ
10 ข้อ
เฮ้ย เจอไหม
ไม่เยอะ
เอาไปทำไหมเอาทำที่บ้านก็ได้นะ ไอเดีย
แต่ประโยคไหนคะ แต่ประโยคไหนคะ
ฮะ
แต่ประโยคค่ะ
อันนี้อะไรคะรถอะไรคะ
ดูไหมเอ็ก ดูไหมเอ็กไม่สู้แอปค่ะ
สวยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคไหม
ก็อย่าเพิ่ง บ๊ายบาย